สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่บอกข่าวเล่าเรื่องครับวันนี้นะครับเช้าวันเสาร์ที่3สิงหาคม 2556 ครับเช้าวันนี้ผมภาคภูมิอยู่กับอาจารย์ธำรงศักดิ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิ
ครับมาพบกันวันนี้นะครับท่านก็พูดคุยกับเราได้ตอนเช้าๆนะครับ 4111202 4111202 SMS ของรายการนะครับโดยเฉพาะท่านที่อาจจะตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้มาดูพระอาทิตย์มารับสายลมแสงแดดที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะอาจารย์นะ
เป็นยังไงบ้างครับเกาะเสม็ดตอนนี้
ก็โอ้โหผมไปพื้นที่มาเมื่อวานนี้นะฮะเดี๋ยวมีภาพมาให้ติดตามกันคือหาดทรายนะฮะสายลมต่างๆก็ยังปกตินะฮะก็มีที่อ่าวพร้าวอยู่จุดเดียวที่มีปัญหานะครับก็เนื่องมาจากเรื่องของคราบน้ำมันดิบนะฮะที่ไหลมานะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ ครับ
ช่วงดึกๆนะครับแล้วก็พอวันจันทร์นี้ก็เป็นข่าวโอ้โหโด่งดังเลยนะครับก็สืบเนื่องมาตั้งแต่วันเสาร์ก่อนนะฮะอาจารย์
สถานการณ์เป็นยังไงครับ
เสาร์ที่แล้วเนี่ยนะครับมี น้ำมันดิบ รั่วไหลอยู่ที่กลางทะเลห่างจากชายฝั่งตรงท่าเทียบเรือมาบตาพุธที่จังหวัดระยองสักประมาณคิดเป็นระยะทางกิโลเมตรก็ประมาณ20กิโลเมตร มันรั่วจากท่อ รับส่งน้ำมันของ PTT Global Chemical
ครับ
หรือว่า PTT GC ปตท.บอกว่าประมาณ 50,000 ลิตร นะฮะแล้วทีนี้ก็ใช้น้ำยาขจัดสารเคมีต่างๆนะครับขจัดคราบอะไรกันไปนะครับ
มี คนสงสัยว่าทำไมถึงไปรั่วตรงที่ห่างชายฝั่งตั้ง20 กิโลเมตรนะครับ
เขาเป็นจุดของเขาเป็นจุดท่อรับส่งของเขาใช่ไหม
ครับ คือพูดง่ายๆว่าเรือขนบรรทุกน้ำมันเนี่ยเป็นเรือที่ขนาดใหญ่มากนะครับ
ครับ
ซึ่งจะเข้ามาถึงชายฝั่งไม่ได้ ดังนั้นจึงมีการสร้างนะครับเขาเรียกว่าท่า
ครับ
ถ่ายเทน้ำมันห่างจากชายฝั่ง
ครับ
ตรงที่จะเข้ามาลงกับน้ำมันมาบตาพุดเนี่ย20 กิโลเมตร
ครับ
และในช่วงที่มีทุ่นนะครับจากภาพจากการอธิบายเนี่ยบอกว่ามีท่อยาวอีก100 เมตรนะครับ
ครับ
ช่วงท่อตรงนี้ระหว่างเรือน้ำมันกับทุ่นนะครับ เป็นท่ออ่อนที่มันเกิดการรั่วหรือว่าระเบิดขึ้นมา ตรงนี้ก็
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นครั้งสำคัญที่ทำให้คนตระหนักถึงสภาพแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
ครับ คือถ้าดูจากอดีตที่ผ่านมาเหตุการณ์น้ำมันรั่วต่างๆนะฮะที่กลางทะเลเนี่ยนะครับจะน้ำมันดิบน้ำมันเตาหรือว่าน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าย้อนไปเอาสักช่วงสั้นๆก็เมื่อปี
นะครับ ครับ
44 นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนมาถึงครั้งล่าสุดเมื่อ
ครับ
27 กรกฎาคม 56 เนี่ยนะครับ ครั้งนี้ถ้าดูจากตัวเลขเยอะที่สุดนะฮะ 50,000 ลิตรนะครับ
50,000 ลิตรนะครับ
ก็วันเสาร์ทางปตท.เองก็ยอมรับว่าคิดว่าขจัดได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
บังเอิญเมื่อค่ำวันอาทิตย์ 28 กรกฎาคมนะครับคลื่นลมทะเลมันแรง มันก็เลยพัดส่วนหนึ่งข้ามบูมหรือว่าไอ้ทุ่นดักจับเนี่ย
ครับ
นะฮะหลุดมาถึงอ่าวพร้าวที่เกาะเสม็ด
ครับ
นะครับก็ประมาณ 10% ก็คือประมาณ 5,000 ลิตร
ครับ
นะฮะมาตอน 3 ทุ่มได้นะฮะตอนนั้นภาพยังเห็นไม่ชัดพอเช้าวันจันทร์มาเนี่ยเห็นภาพเนี่ยโอ้โหตกใจ
ใกล้เสม็ดเข้าไปแล้ว
ครับคืออยู่เกาะเสม็ดเลยแหละ
ครับ
นะฮะเกาะพร้าวเนี่ยอยู่ตะวันตกถ้าท่านมาจากบ้านเพแล้วอยู่ฝั่งอุทยานเขาแหลมย่านะฮะ ฝั่งตรงข้ามคืออ่าวพร้าวเลย
ครับ
นะฮะอาจารย์ ผมก็ไปดูพื้นที่มาแล้วล่ะนะครับทีนี้โชคดีที่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นชายหาดที่ไม่ได้ยาวมาก
ครับคือ
และส่วนใหญ่จะเป็นโขดหินเป็นเขา
เกาะเสม็ดนะครับเป็นที่ใฝ่ฝันของพวกเราเยาวชนเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นมันจะยังไม่มีอะไร
ครับ ตอนนี้ไม่ฝันแล้วนะ
คราวนี้ ด้าน
ครับ
ตะวันตกซึ่งเป็นที่ถูกกระทบด้านน้ำมันดิบนะครับด้านตะวันตกเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเขาเรียกว่าหน้าผาโขดหินมีอ่าวอยู่เพียงนิดเดียวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเขตเขาเรียกว่าเขตลึกของมันนะครับส่วนชายหาดจริงๆนะอยู่ทางด้านตะวันออกนะครับที่เราเที่ยวกันตั้งแต่หาดทรายขาวหาดอะไรต่างๆนะครับด้านตะวันออกนี้จะเป็นหาดที่เยอะมากส่วนด้านตะวันตกเนี่ยมันเป็นเหมือนหน้าผาและโขดหินดังนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเขาเรียกแนวกำแพงในการกั้นน้ำมันเนี่ยให้กระทบในส่วนของหน้าผาเป็นสำคัญนะครับ
ครับ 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 ก็ที่จุดกลางทะเลเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วที่อ่าวพร้าวนะครับผ่านมาจนถึงวันนี้ก็6วันนะฮะเหลืออีกประมาณ
ครับ
5% ถึง 10% สำหรับ
ครับ
คราบน้ำมันที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นทะเลนะฮะ
ครับ
พื้นผิวบริเวณอ่าวพร้าวนะครับแต่ว่าไม่ได้ล้ำไปตรงเกาะอื่นๆเกาะเสม็ดมีอยู่ประมาณ18อ่าว
18อ่าวครับ
18 อ่าวรวมทั้งอ่าวพร้าวด้วยนะครับที่อยู่รอบเกาะเสม็ดนะครับก็เหลือที่สำคัญหลักๆเลยนะฮะก็คือพวกนี้แหละฮะ
โขดหิน
หลังจากที่จากทะเลหมดแล้วนะครับขนไปกำจัดอะไรกันแล้วเนี่ยก็คือพวกโขดหินนะฮะพวกพื้นทรายนะครับ
ครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่จะต้องเขาเรียกว่ามันเป็นภาพที่ผู้คนนี้จะเห็นและจะรู้สึกตกใจนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ
ครับ ครับคือพอข่าวแบบนี้ออกไปเนี่ยคนก็ตกใจโอ้เสม็ด
ธรรมดา
จะไปได้ไหมเนี่ย ทะเลจะเล่นน้ำได้ไหมนะครับอาหารทะเลจะกินได้หรือเปล่านะฮะได้รับคำยืนยันแล้วนะครับว่าทะเลจุดอื่นไม่มีปัญหานะฮะควบคุมไว้ได้อยู่ตรงนี้นะครับส่วนเรื่อง
นะครับ
ห่วงโซ่อาหารของสัตว์ทะเลที่จับอยู่ในพื้นที่บริเวณแถวๆนั้น
ครับ
นะฮะหรือว่าสัตว์ทะเลแถวนั้นไปโดนน้ำมันแล้วมีสัตว์อื่นมากินกันต่อต่อต่อเป็นทอดๆไปหรือว่าการฟื้นฟูเยียวยา ระบบนิเวศวิทยาของใต้ทะเลหรือว่าบนทะเลแถวๆนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อในอนาคต
ครับ อันนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับฝ่ายปตท.นี่ครับ
ครับ
น่าจะลงทุนตั้งเป็นเขาเรียกว่าเป็นกองทุนให้กับมหาลัยต่างๆที่มีภาคด้านการเกษตรด้านการประมงนะครับ
อืม อืม ครับ อ๋อ
เพื่อศึกษาในระยะยาวนะครับเพราะว่ามันจะต้องสร้างความมั่นใจในทะเลขึ้นมาเพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าคิดถึงความตระหนกของชาวบ้านนะก็ต้องตระหนกนะครับเพราะเห็นคราบน้ำมันขนาดนี้แล้วนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นโลกของเราตอนนี้นะครับเป็นโลกที่ต้องเผชิญหน้ากันระหว่างการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ
ครับ
กับการเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมและการใช้น้ำมัน
อืม ครับ
ในวันหนึ่งเนี่ยมีการผลิตน้ำมันนะครับต้องเอาน้ำมันดิบเข้ามาเนี่ยเพื่อผลิตเป็นน้ำมันเนี่ย1,200,000 บาร์เรล
อืม
นะครับซึ่งหมายความว่าตรงท่าดูดน้ำมันตรงนี้
ครับ
มันจะต้องมีเขาเรียกว่าดูรายละเอียดและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องที่จะต้องตระหนักในเรื่องของการตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับท่อน้ำมันการขนถ่ายน้ำมันนะครับและต้องตระหนักว่าจิตวิทยาทางสังคมเนี่ยมันรุนแรงมากนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ท่านนายกก็ช่วงที่เกิดเหตุก็ไปภารกิจที่ต่างประเทศพอดีเลยนะฮะแต่ว่าก็สั่งการมาตลอดนะครับและเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเดินทางกลับมาถึงนะฮะท่านไปโมซัมบิกแทนซาเนียแล้วก็ยูกันดานะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับมอบหมายให้กระทรวงพลังงานแล้วก็กระทรวงมหาดไทยรวมทั้งทางปตท.ร่วมกันนะครับในการจัดตั้งจุดรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชน
ครับ ครับ
ทุกภาคส่วนเลยนะฮะที่ได้รับผลกระทบจะโดยตรงหรือว่าโดยอ้อม
เห็นว่าไม่มีระยะเวลาในการร้องเรียนด้วยนะครับเพื่อแฟร์ที่สุดนะครับ
จากกรณีนี้ ถูกต้องฮะเพราะว่าบางที คือบางเรื่องมันก็ไม่บอกตอนนี้ไม่ได้ว่ากระทบ
ส่งผลครับ
หรือไม่กระทบใช่ไหมฮะบางทีมันก็ต้องดูอนาคตด้วยท่านก็เลยบอกว่าตั้งจุดเลยนะฮะแล้วประชาชนที่เดือดร้อนก็มาร้องเรียนจะได้หาทางเยียวยาให้กันนะฮะส่วนเรื่องที่ว่าจะลงพื้นที่เกาะเสม็ดนะฮะเดิมท่านนายกมีข่าวตอนที่อยู่ต่างประเทศบอกว่าจะไปวันที่4นะฮะเรียกกลับมาบอกว่าจะมาไปวันนี้เลยท่านนายกบอกว่าตอนนี้ดูสถานการณ์แล้วค่อนข้างเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะฮะก็อาจจะต้องไปดูแลสถานการณ์ด้านอื่นๆก่อนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะอาจารย์
ครับ
นะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นี่ เป็นโดยตำแหน่งนะฮะก็คือเป็นคณะกรรมการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันหรือว่ากปน.
ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับทางน้ำเนี่ยมีมลพิษมีอะไรพวกนี้เนี่ยกปน.ต้องเข้าไปดูแล รัฐมนตรีชัชชาติบอกว่าจากนี้ไปนะครับก็จะให้กปน.เป็นฝ่ายแถลงข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับการฟื้นฟูความเสียหายการฟื้นฟูเยียวยาต่างๆเป็นแถลงข่าวแต่เพียงผู้เดียวเลย
ก็คือ
จะได้ลดความสับสน
ต้องหนึ่งลดความสับสนสองต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่า
ครับ
จะมีข้อมูลข้อเท็จจริงที่ทำให้คนนี้ไม่ตั้งคำถามมากนักนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยว ช่วงหน้ากลับมานะฮะผมพาไปดูบรรยากาศต่างๆของเกาะเสม็ดว่าความจริงแล้วเกาะเสม็ดก็ยังเป็นเกาะเสม็ดยังเที่ยวได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
มีปัญหากระตรงอ่าวพร้าวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูบรรยากาศที่เกาะเสม็ดกันนะครับ